มาตราเหล่านี้เนี่ยเขาพูดชัดเจนว่าก่อนทำฮะก่อนดำเนินการคุณต้องเข้าสภาก่อนไม่ใช่ทำเสร็จแล้วค่อยเข้าสภาฮะไม่ได้เขียนอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่อธิบายอย่างนั้นอ่ะกลับไปอ่านรัฐธรรมนูญใหม่ดีกว่าไหมแล้วคนพูดอย่างนั้นอ่ะ เสียเครดิตตัวเองนะฮะเพราะเรา ทั้งคู่เนี่ยเป็นภาคีของอนุสัญญาของสหประชาชาติทั้งสองประเทศเป็นภาคีช่วงก่อนเวลา ที่ MOU 44 เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะอ้างอิงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเนื้อหาสาระที่อยู่ใน MOU ที่ขัดกับอนุสัญญานี้ยังไงก็ไม่ถูก
รัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่า จะต้องได้ข้อสรุปก่อนแล้วก็ค่อยเอาเข้าสภาอันนี้ถือว่าเป็นไปตามกระบวนการ
ไม่จริง เราก็ฟังมาเยอะแล้วครับผมว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนเรื่องฮะ รัฐธรรมนูญ224 ปี 40 เขียนชัดเจนถ้าคุณจะไปทำอะไรที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจ ของรัฐหรือเขตแดนของรัฐคุณต้องเข้าสภา แล้วในเมื่อ MOU มันเขียนชัดเจนว่าคุณเจรจาเรื่องเขตแดนนะ คุณจะบอกว่า
แม้ว่ายังจะไม่ได้ข้อยุติก็ตาม
รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนว่าให้เมื่อได้ข้อยุตินี่ครับ ถ้าเมื่อได้ข้อยุติคุณไม่ต้องไปเข้าสภาแล้วครับคือคุณไม่ต้องทำไมอะฮะมันได้ข้อยุติจบแล้วอะฮะ
ก็มันแพ้ชนะกันไปจบแล้ว จบแล้ว
อ้างตรงนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความไม่เข้าใจเจตนาของรัฐธรรมนูญมาตราที่เกี่ยวข้อง ผิดครับ ก็ต้องพูดตรงๆอย่างนี้ เดี๋ยวคนจะได้ไม่เข้าใจว่าเอา เรากลายไปมีเจตนาไม่ดีกับรัฐบาลไม่ใช่นะฮะ มาตราเหล่านี้เนี่ยเขาพูดชัดเจนว่าก่อนทำฮะ ก่อนดำเนินการคุณต้องเข้าสภาก่อนไม่ใช่ทำเสร็จแล้วค่อยเข้าสภาฮะไม่ได้เขียนอย่างนั้นครับ นั้นไอ้คนที่อธิบายอย่างนั้นอ่ะ กลับไปอ่านรัฐธรรมนูญใหม่ดีกว่าไหม ชัดเจนแค่นี้แล้วคนพูดอย่างนั้นอ่ะ เสียเครดิตตัวเองนะฮะ
อือฮึ
อย่างยิ่งด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะตรงนี้สิ่งที่เรียกร้องผมคิดว่าสมเหตุสมผล
อืม
นะครับแล้วก็ถ้ามันขัดก็ยกเลิกมันมีเหตุให้เรายกเลิกแล้วเอาไปชี้แจง กับคู่สัญญาได้
อา
นะครับ ก็แค่นั้น
อืม
ถ้าไม่ขัด
เขาก็เหมือนจะให้ยกเลิกอยู่ดีนะคะจากเมื่อสักครู่นี้
จริงๆถ้าถามผมก็ที่ผมบอกแล้วไงครับว่าเพราะเรา ทั้งคู่เนี่ยเป็นภาคี ของอนุสัญญาของสหประชาชาติ นะครับ ทั้งสองประเทศเป็นภาคีช่วงก่อนเวลา ที่ MOU 44 เกิดขึ้น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นจะอ้างอิงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเนื้อหาสาระที่อยู่ใน MOU ที่ขัดกับ อนุสัญญานี้ยังไงก็ไม่ถูก นะครับการไปรับทราบ ท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่งที่ขัดกับอนุสัญญาเนี่ยมันได้ประโยชน์ตรงไหนครับ
อืม
มันไม่มีข้อดีเลยฮะ มีแต่ข้อเสีย นะฮะ
อืม
โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในความเห็นผมก็จริงๆแค่ เรามีเนื้อหาเพียงพอที่จะยกเลิกก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่การที่คุณสนธิเสนอให้ ไปศาลเนี่ย เพื่อช่วยนะช่วยหาทางออกให้นะฮะ
อืม
เพราะว่า โอกาสที่ศาลจะบอกว่ามันไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญผมว่ามันมีสูงสำหรับคนที่คุ้นเคยกับเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าก็ทำสิครับ
อืม
ไม่มีอะไรต้องเสียเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วมันมีคำอธิบายที่ดี นะครับ
ค่ะ